สวัสดีครับวันนี้มาชมอรถเอ่ออาการไฟไม่ออกหัวเทียนนะครับผมขนาดไฟไม่ออกหัวเทียนนะครับผมยังได้ลือขนาดนี้ มาดูครับผมว่าอาการจะเป็นยังไงครับผมตัวนี้จะมีเอ่อไฟไม่ลงหัวเทียนนะครับผมมาเช็คเบื้องต้นแล้วไฟออกจากกล่อง ออกจากเอ่อมัดไฟอยู่นะครับผมไล่สายทีละเรื่อยๆเรื่อยๆมาครับผมมาเจอต้นตอครับผมอยู่สวิตช์ ปิดปิดเปิดกุญแจครับผม ก็เลยได้ทำการเช็คแล้วก็ทำการ จับสายใหม่ครับผมสายไหมครับผม ตัวนี้ เครื่องดีเครื่องแน่นครับผมสุดยอดมากครับผม อ่าประเด็นคือคันนี้ ลูกค้าเจ้าของเดิมนะครับผมเติมน้ำมันสองทีใส่แทนน้ำมันเครื่องครับผมอัดมาเต็มพิกัดเลย ได้ถ่ายออกมานะแบบเหมือนโคลน ดินโคลนนะครับผม คล้ายๆดินโคลนเลยท่านี้ดีเครื่องไม่พังครับผมถ่ายออกทันครับ ตัวนี้ไม่มีโซ่หลังมานะครับผม แต่ว่าเครื่องอย่างดีอย่างแน่นเลย